ซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อย เบิ่งบ่สนใจเอี้ย
เฮ้ย
ซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อย
ยุ่ง
เบิ่งปากพี่เล็กเล็กเบิ่งซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อย
ซื้อมาให้เล็ก
ซื้อน้ำแข็งมาให้เล็กเอาใหม่เอาใหม่ ซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อย
น้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งมาให้เล็ก
ซื้อน้ำแข็งมาให้เล็กจ้าน้องเล็กคนสวยต้องพูดเพราะๆส่วนแม่หน่อยจะพูดว่าซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาบ่สนใจข่อยแล้ว เขาบอกยายเจ้าเฮ็ดหยังเป็นบ้าทั่วทีปทั่วแดนเออ
จะไปในหลืบไหม
เขาว่าข่อยเป็นบ้าแล้วน้องเขาบ่สนใจหยังข่อยเลย
จะไปอยู่ใช่ไหม
ข่อยชวนเฮ็ดคลิปเขาก็บ่เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ฝากซื้อน้ำแข็ง ฝากซื้อน้ำแข็งเนี่ย
เบิ่งโลด เบิ่งโลดแม่หน่อยเว้าจั่งซี้เขาก็บ่สนใจ
น้ำแข็งเปล่า
น้องนุ่งโพดโพบ่บ่ค่อยสนใจแม่หน่อยเด้ว่าแต่เราเป็นบ้ายายนี่เฮ็ดคลิปเป็นบ้าอีกแล้ว
ทำงานการไฟฟ้าเหรอคะ คุณยายทำงานการไฟฟ้าเหรอคะ
ปั่นกระแสครับการไฟฟ้า
ปั่นกระแสเก่ง อิ้ว
เอาขึ้นได้จังไหนไปเฮ็ดงานการไฟฟ้า
การไฟฟ้ามันก็ส่งกระแสแหละพี่น้อย
ติ สิสิรับมุก น้องเขาบูลลี่แม่หน่อย คิดได้ยังไงฮะ
ห้า ห้าบาท
ขึ้นเบิ่งโลดนับเหรียญให้กัน
สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน
สิ้นเดือนโอ้
ต้นเดือนนี่ที่เป็นใบ ช่วงนี้ลงหาด
สกุลนักแล้วนี่
สกุลนะ
อ้าคือบ่ดีแท้
ตรงนี้สกุลนัก
สกุลเบาอยู่ต้นเดือนครับ
สิ้นเดือน สกุลบ่ต้นเดือนสกุลนักอิหยังก็
ปลายเดือนครับ
ปลายเดือน
ใครสนใจเปิดรับบริจาค
บ่
<laughs> ของเพ ผู้ใดที่สมทบทุนค่ะมามากับมาได้ค่ะ
นั่นเห็นบ่ตะลีตัวน้องข่อยบ่โอ้ตะลีตัวแต่มื้อนี้แม่หน่อยก็ห่อข้าวกับต้มไข่ เอ้อน้องก็กินต้มไข่บ่เป็นเด้เพื่อนๆเด็กน้อยซุมนี้พุ่นไปกินร้านอาหารไปกินหยังบ่สนใจเฮาว่าเฮามีแนวอยู่แนวกินบ่มาถามยายเจ้ากินข้าวไปเกรงใจน้องขนาดพันกินแม่น้อยก็จะว่ากินแล้วจ้า
บอคันบอกว่าบอท่านได้กินก็คือว่า <laughs> แล้วก็ไป
ค่ำๆยามเช้าบ่เว้าก็บ่ได้ม่วนเด้เพื่อนๆอีหลีมีน้องนุ่งนี่ล่ะพอได้เป็นหมู่ปกติบ่มีไผคบแม่น้อยเดะเออไม่มีใครคบเดินเขาก็เฉยปานหมาตด <laughs> น้องก็เลยว่ายาย เจ้าเว้าดีๆเด้อจักหน่อยตุข่อยเซาคบเด้เขาว่า อีกผู้หนึ่งบ้านมาคาปั๊มนมอยู่ <laughs> คาปั๊มนมอีกผู้หนึ่ง มันเป็นหยังเด้นี่ท่าน้ำแข็งเด้นี่
หาน้ำแข็ง
<laughs> บ่ทันได้ขึ้นฮ้านคือท่าน้ำแข็งเด้ค่ะเพื่อนๆน้องนุ่งแม่น้อยมีแต่ผู้น่ารักเด้อ ซอยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ช่วงนี้เขาเซาคบแล้วล่ะ เขาบอกว่า ยายตู้ข่อยอยากอายแล้วเดี๋ยวจะพาตู้ข่อยเฮ็ดคลิปคักหลายปะนะ น้องก็บ่เข้าใจเฮา เข้าใจแม่หน่อยแน่ พุ่นน่ะ เขาว่าแม่หน่อยปั่นกระแสเอ้ยอีหยังก็ว่าว่าพี่อยู่ไสก็
ทำงานการไฟฟ้า
เขาว่าแม่หน่อยทำงานการไฟฟ้าก็เลยว่าเอ้าก็สิว่าเฮ็ดงานการไฟฟ้าเอ้าเจ้าปั่นกระแสแม่ยายพะนะ ขึ้นได้เนาะ บ่เว้าก็บ่ได้หัวเลยค่ะเพื่อนขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายค่ะเป็นคอนเทนต์นะคะเพื่อนอย่าคิดหยังหลายเด้อจ้าแม่หน่อยก็ฮักคือเก่าล่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีค่ะ